วิธีการสวดมนต์ที่ถูกต้องนะคะ ให้สวดบทที่เรารู้สึกชอบ รู้สึกดี สัมผัสพิเศษอะไรบางอย่างได้จากบทนี้นะคะ อย่าไปสวดตามที่คนอื่นแนะนำหรือที่คนอื่นเขาสวดแล้วดี เพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยมีบทสวดที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ แตกต่างกันไป บทสวดบางบทเนี่ยนะคะ คนอื่นสวดแล้วเขาสวดแล้วดี แต่พอเรามาสวดตามเขาหรือเขาแนะนำให้เราสวดแล้วเราสวดตามเนี่ย เรากลับไม่ได้ดีเหมือนกับเขานะคะ ทุกคนมีบทสวดมนต์ที่เข้ากับตัวเอง เราจะท่องจำบทนั้นได้อย่างแม่นยำนะคะ ให้ลองสังเกตดู ให้ลองสวดหลาย ๆ บทแล้วบทไหนเนี่ยเข้ามาในหัวแล้วมีเซนส์สัมผัสที่สวดแล้วดี สวดแล้วรุ่งที่สุด ให้สวดบทนั้นค่ะ บางคนก็มีข้อห้ามนะคะ ว่ายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกเนี่ย สวดแล้วจะไม่ดี เคราะห์กรรมจะซ้ำเติมเร็วกว่าปกติ แต่บางคนเขาสวดแล้วดี ดังนั้นนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำตามคนอื่น ถ้าเกิดเราสวดแล้วดีเราก็สวดไป ถ้าเราสวดแล้วไม่ดีเราก็ไม่ต้องสวด หรืออย่างบทพระมหาจักรพรรดินะคะ บางคนสวดแล้วดี แต่พอมีอีกคนนึงไปสวดก็ไม่ดี ดังนั้นนะคะ ไม่เหมือนกัน บทสวดแต่ละบทไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุคคลว่าคนคนนั้นมีบุญสัมพันธ์กับบทสวดไหน อย่าไปสวดตามคำแนะนำของคนอื่น ให้สวดตามเซนส์สัมผัสของตนเอง จะดีที่สุดและจะทำให้เกิดบุญกุศล มีความสุขทางใจ มีสมาธิ มีญาณที่แก่กล้าสูงที่สุดค่ะ